กลุ่มวัยรุ่นรวมตัวกันขี่รถแบบป่วนเมืองอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 ครับ เป็นอะไร กลับบ้านเลย
ก็ขี่ป่วนเมืองหมวกกันน็อกก็ไม่สวมนะคะ
เด็กไล่ฟันกันอยู่ครับตอนนี้อยู่ข้างโรงเรียนซอย7
ยังมีภาพที่มอเตอร์ไซค์ของกลุ่มวัยรุ่นไปชนกับท้ายรถ นี่ พอขี่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ ล่าสุดทางโรงเรียนได้ส่งข้อความเตือนในไลน์กลุ่มของเครือข่ายผู้ปกครอง บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ 19 มกราคมบ่าย 3 โมงครึ่ง นักเรียนชั้นม.5/9 ถูกวัยรุ่นไม่ทราบสถาบัน ได้จี้เอาเสื้อพละ จุดเกิดเหตุก็คือสี่แยกสำนักงานที่ดินบางกะปิ มีดที่ใช้ ก็เป็นมีดที่มีความยาวนะคะ อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ได้เสื้อไป1ตัว ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนทุกระดับชั้นระมัดระวังตอนที่กลับบ้าน ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้กับหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียนของโรงเรียนมัธยมที่อยู่ย่านบางกะปิ ก็ได้รับคำตอบบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้คุยกับนักเรียนและผู้ปกครองแล้ว ก็แนะนำให้ไปแจ้งความ ทางผู้ปกครองเกรงว่าถ้าตำรวจจับตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุได้ พอปล่อยตัวออกมากลัวว่าจะหวนกลับมาแก้แค้นอีก ก็เลยตัดสินใจไม่ไปแจ้งความนะคะ เบื้องต้นตอนนี้ทางโรงเรียนก็เตือนนักเรียน บอกว่าพอเลิกเรียนแล้วให้รีบกลับบ้าน แล้วถ้าไปเจอเหตุแบบนี้ก็คือถ้าเขาอยากได้อะไรให้ไปก่อนเลย ทางผู้บริหารโรงเรียนก็บอกว่าเหตุแบบนี้มีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางโรงเรียนเองก็จัดเจ้าหน้าที่ร่วมกับตำรวจในพื้นที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน เชื่อว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่ได้เป็นนักเรียน ไม่ได้เป็นนักศึกษาของสถาบันไหน น่าจะเป็นวัยรุ่นที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ
หลุดออกมาจากระบบการศึกษา
อ๋อเหมือนเป็นการประกาศศักดาหรือเปล่าในการมาเอาเสื้อพละซึ่งก็คงไม่ได้เอาไปทำอะไรอะ
ค่ะ อ่า ใช่
แต่มาข่มขู่
ให้เห็นว่าตัวเองเก่ง สามารถจะจี้ให้อีกคนหนึ่งถอดเสื้อให้ได้
ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่นเกี่ยวกับเยาวชนเยอะนะฮะวันนี้ก็มีข่าวต่อเนื่องให้ติดตามกันเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยมีดเนี่ยอะไรก็สงสัยว่ามันเป็นสปาร์ต้าหรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่แต่ยาวมาก
ยาวค่ะ เห็นแบบนี้น้องก็ตัดสินใจถูกนะคะ ก็คือถอดเสื้อให้เลย พอได้เสื้อก็ขี่รถไปเลย
ครับ คุณผู้ชมครับตามกันต่อกับอีกหนึ่งคดีใหญ่นะครับกรณีที่มี